ใหม่ๆก็มี อืม ใส่กับบักลิ้นไหมน้ำพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆอืม อืม แซ่บแห้งด้วยพี่น้องเนาะ โอ้ย โอ้ย เนี่ยอืม แซ่บ แซ่บดีรอด้วยพี่น้องเนาะ อ่าอืม กระโดดน้ำใส่ลงไป พี่น้องอีกเทื่อ มาครับพี่น้องครับ ก้อยกุ้งนะครับสดๆเลย โอ้ย อืม นี่แม่ ลงไป กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้อง อ่ามากินก้อยกุ้งครับพอดีว่าใส่ไว้เนาะพี่น้องเนาะสิบกว่าหลังนะครับสดๆนะครับกุ้งนี่สิขึ้นสีตามน้ำที่เขาอยู่นะครับตัวนี้เหลืองๆกำลังงามเลยครับพี่น้องครับสดๆนำกันพี่น้องครับ มามามาอย่ามาเสาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย บีบมะนาวหาดจักหน่อยนี่พี่น้อง น้ำลายแตกเลยนะ นี่ครับพี่น้องโอ้โห เอา สดๆคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ มาลุยเลยครับข้าวเหนียวห่อนๆนะครับพร้อมกับ มี ผักกระโดนน้ำบักแตงนะครับบักทั่วปีแล้วก็ ลิ้นไหมผักกาดนะครับพี่น้องครับโอ้ย น้ำลายแตกแล้วครับพี่น้อง เอามาครับพี่น้องบ่ต้อง อ่ะบ่หลายใหญ่หางเนาะพี่น้องเนาะลุยเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ อืม อืมแซ่บแม่งพี่น้อง อืม พี่น้องเอ้ยหวานเจี๊ยบ แซ่บยัง เดี๋ยวบักร้ายหนึ่งพี่น้องเอ้ย อืม อืมเป็นใหม่ก็มี อืม ใส่กับบักลิ้นไหมน้ำพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆอืม มันกินน้ำแนวอยู่พี่น้องเอ้ย อืม บุษบปี ใบผักกระโดดน้ำครับพี่น้องครับ พัน ขุยบาทโอ้ย อืม เสียผักด้วยพี่น้องเด้อ ใบม่วงหิมพานต์ก็ เป็นผักแซ่บเพื่อนนะพี่น้อง อืม บรรยากาศกำลังดีเลยครับพี่น้องลมเย็นว่อยๆ อืม มื้อนี้ขาด กระเทียมบักพริกครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้เอามานำ กินซ้ำมีอยู่นะครับพี่น้อง ลิ้นไม้อ่อนนะครับ ผักตัวนึงกำลังหวานนะพี่น้องครับ อืม ข้าวปีก็หวานหวาน กุ้งสดๆครับพี่น้องครับ ใหม่กัดลงไป ปักแตงขอด <laughs> ก้นสวน หวานไปเลยนาย ผักหลายแห่งครับพี่น้อง จักสิกินผักหยัง เข้ากันบ่ลื่นกัน กุ้งใส่จักหน่อยพี่น้อง คำใหญ่ๆเลย หอมเครื่องขนาดเลยนะพี่น้องครับ โอ้โห น้ำน้ำน้ำ อืม อืม กุ้งฝอย มันตายง่ายตายเร็วขาวเร็ว ได้ใหม่ๆจากสระ ก็เอามาเฮ็ดเอามาก้อย อืม มันจังเข้าถึงรสถึงชาติเนาะพี่น้องเนาะ อืม บอกได้คำเดียวแซ่บมาก ประกาศหน้าหนาวก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วพี่น้องปลูกง่ายขนาดเลยเด้อบัด เบิดฝน ขาดใบบักกอก กระเทียมบักพริก <laughs> หาบ่ทันพี่น้อง สดๆนะครับพี่น้องครับ แซ่บจนเรียนอยู่ ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> นะครับพี่น้อง แซ่บๆวิธีบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นเนียนๆคุยคำใหญ่ๆก็น่าพี่น้องครับ โดนๆกินเทื่อนี่แซ่บๆ <coughs> นี่ครับพี่น้อง ก้อยกุ้ง เขาติดมือดีขนาดนี้พี่น้องเนาะ <laughs> เขาเย็นเนาะ มาพี่น้องอีกเทื่อ มาครับพี่น้องครับ ก้อยกุ้งนะครับสดๆเลย โอ้ย อืม นี่มา ลงไป อืม โอ้ย โอ้ย เนี่ยอืม เฮ้ย แซ่บ แซ่บดีรอด้วยพี่น้องเนาะ อ่าอืม กระโดดน้ำใส่ลงไป อืมอย่าซ่องตาพี่น้องสวยแล้ว อืม อืม แซ่บแห้งด้วยพี่น้องเนาะ ของแสบอยู่กับคนมักครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่กินดิบกินได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม เดี๋ยวซ่องตาเลยพี่น้อง พอดีกินข้าวอิ่ม อืม เอาละครับมื้อนี้ แซ่บแห้งผักข้าวอุดมสมบูรณ์นะครับอีสานบ่อึดแนวอยากแนวกินนะครับวิธีบานๆนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามก็ขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามให้กำลังใจเสมอมานะครับเด้อพอกันสำหรับ คลิปหน้าวิดีโอหน้านะครับเด้อสวัสดีครับ